สวัสดีค่ะ วันนี้น่าจะพามาชม
พิพิธภัณฑ์วัดพระบรมธาตุสวีกันนะคะ
ไปกันเลยค่ะ
เย้ นี่นะคะก็จะเป็นแผนผังการจัดแสดงนิทรรศการพิพิธภัณฑ์วัดพระบรมธาตุสวีค่ะ
นี่นะคะก็คือพระพุทธรูปสุพรรณรังสี เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์หินทรายโบราณค่ะ
ถัดไปนะคะจะเป็นส่วนจัดแสดงประวัติ และส่วนจัดแสดงโบราณวัตถุของพระบรมธาตุสวีค่ะ
ต่อไปนะคะคือส่วนจัดแสดงวิถีชีวิตชุมชนค่ะ
ด้านนี้นะคะ คือส่วนของห้องทรงงานและจัดแสดงสิ่งของพระราชทานของสมเด็จพระเทพค่ะ
นะคะเราอยู่ที่ศาลพระเสื้อเมืองค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่พระบรมธาตุสวีนะคะ
ไปดูกันเลยค่ะ
มาทำความรู้จักกับตำนานพระบรมธาตุสวีกันค่ะ ครั้งพระเจ้าศรีธรรมาโศกราชยกทัพมาพักที่วัดร้างแห่งหนึ่ง ในบริเวณที่เป็นวัดพระบรมธาตุสวีในปัจจุบัน ได้พบกาเผือกและกาฝูงหนึ่งอยู่บนกองอิฐ และกระพือปีกส่งเสียงร้อง พระองค์สั่งให้ทหารรื้อกองอิฐออก จึงได้พบกับฐานเจดีย์ใหญ่ เมื่อขุดต่อก็พบห่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ จึงทรงให้แม่ทัพนายกองและไพร่พลทั้งหลาย ช่วยกันสร้างพระเจดีย์ขึ้นมาใหม่ในที่เดิม เมื่อประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุแล้ว จึงทรงให้จัดงานสมโภชพระเจดีย์ถึง7 วัน 7 คืน จากนั้นพระราชทานชื่อว่า พระบรมธาตุกาวีปีก ซึ่งหมายถึงกากระพือปีก เรียกสั้นๆ ว่า พระบรมธาตุกาวี ต่อมาเปลี่ยนเป็นพระบรมธาตุสวี ตามชื่ออำเภอสวี เมื่อจะยกทัพกลับ พระเจ้าศรีธรรมาโศกราชทรงห่วงใยว่า พระบรมธาตุจะไม่มีผู้ใดดูแลรักษา จึงเรียกทหารที่กำลังหลับสนิท ทหารคนหนึ่งชื่อเมืองขานรับ รับสั่งถามว่าต้องการจะอยู่ดูแลรักษาพระบรมธาตุแห่งนี้ไหม นายเมืองจึงรับอาสาจะดูแลพระบรมธาตุ พระองค์จึงให้นายทหารตัดศีรษะนายเมืองเซ่นสรวงบูชาไว้ในศาลเพียงตา เพื่อให้เป็นผู้เฝ้าดูแลรักษาพระบรมธาตุ ศาลนี้เรียกว่าศาลพระเสื้อเมืองมาจนปัจจุบัน เป็นศาลศักดิ์สิทธิ์ที่คนทั่วไปเคารพนับถือ โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวจีน
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ
บ๊ายบาย